สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอมาแบบเรียวๆมากเลย <laughs> หิวอะ แบบ อากาศมันขมุกขมวยไม่รู้วันนี้ฝนตกด้วย เลยแบบว่ามาแบบเรียวมาก <laughs> หน้าแบบเรียวมาก <laughs> เรียวหรือโซมก็ไม่รู้ เฮ้ย หิว หิวก็เลยต้มมาม่าเกาหลีกิน ดูนี่ ไหม กินมาม่ากันเนาะ หิวอะ น่ากินไหมคะ มาม่าเกาหลี เหมือนกล้องมันเบี้ยวๆไงไม่รู้ เบี้ยวไหมอะ เบี้ยวไหมอะเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนโอตั้งกล้องมันเบี้ยวๆไงไม่รู้ เบี้ยวหรือเปล่า หิวอะกินแล้วนะ กินแล้วนะหิว ป้าบุญเล่นคนเดียวอยู่ในห้อง เล่นดีก็เลย ต้มมาม่าเสร็จรีบกินก่อน เดี๋ยวป้าบุญกวนอีก เอา ปูอัดละใส่ปูอัด ใส่ปูอัดเยอะๆเลย ใส่ปูอัดแล้วก็ใส่ ไอ้อะ อ๋อให้ดู เนี่ยค่ะพอต้มมาม่าเกาหลีรสเนี้ย เราก็ใส่ ไอเนี้ย สาหร่ายตัวเนี้ย hot chili อ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นพริกรสพริกใช่ไหมแต่มันก็ไม่เผ็ดหรอก ไม่มีรสมันก็แค่หวานๆ เปรี้ยวๆนิดเค็มๆ เผ็ดนิดๆ แต่ก็ไม่เผ็ดมาก ไม่ได้แบบเผ็ดแบบ เขาเขียนว่า hot แต่มันไม่ hot หรอก เหมือนกล้องของมันเป็นอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้กล้องมันเป็นอะไรไม่รู้อะ เหมือนมันมัวมัวไงไม่รู้ มันเหมือนมันเอียงๆแล้วตั้งกล้อง โอ้ยแบบพอต้องบนซื้อนี่มาให้ใหม่มันแบบ มันยังใช้ไม่ถนัด ไม่ค่อยชิน ปูอัดแน่นๆเลย เราชอบซื้อมาเก็บไว้ไว้ยำ ไว้ต้มซุกี้ ต้มมาม่าก็ใส่ได้ อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่รสแบบ มันก็เก็บว่า hot chili แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดมาก ต้องอีกรสอีกยี่ห้ออีกรสหนึ่งอะโอ้โหเผ็ดจริงๆอันนั้นเผ็ดจริงๆเผ็ดของจริงอะ อืม ไปไหนแล้วอะ <coughs> วันนี้ว่าจะไปซื้อข้าวไม่ไปละ ฝนมันตกมันเป็นฝนแบบว่า เป็นฝนแล้วก็เป็นแบบหิมะ Regenschnee เนาะ เป็นหิมะตกมาด้วยแล้วก็เป็นฝน ไม่ไปละ อยากได้ผลไม้มากินนะผมไม่มีผลไม้แล้วอะ อยากไปดูมะม่วงมะม่วง อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรเงี้ย อร่อย เนื้อแน่นๆเนื้อปูอัดแน่นๆ อืม ถ้าเป็น มาม่าเกาหลีรสนะ แบบมันจะเผ็ดร้อนมาก กินไม่ไหวหรอก ชอบกินเผ็ดอยู่นะ แต่ว่า มันเผ็ดร้อนแบบโอ้ย ร้อนจัด <laughs> ร้อนเผ็ดเกิน อันนี้ยังพอไหว รสนี้ยังพอไหวอยู่ ช่วงนี้อากาศแย่มาก มีบางที่ในเยอรมันนะ แบบ แบบหิมะมันละลายอะน้ำแบบน้ำท่วมเลยอะ จากที่แบบว่ามันหนาวอะหนาวแบบหนาวมากตอนนี้มันก็แบบ อยู่ๆมันร้อนอะ ร้อนแบบตอนแรกมันประมาณสัก ติดลบอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมันมาแบบ10 องศาเงี้ยมันหิมะมันก็ละลายอะ อากาศมันแบบ แปรปรวนมากเลย ต้นบุญเล่นดีต้องรีบกินก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่งั้นจะไม่ได้กิน ไม่งั้นจะมากวนอีก อืม ไอ้สาหร่ายอันเนี้ยค่ะ มันจะมีตามซูเปอร์มาร์เก็ต ในเยอรมันมีโอคิดว่าEdeka Rewe Kaufland น่าจะมีแต่อันนี้โอซื้อมาจาก อืม ซื้อมาจาก มันเป็นร้านใหญ่มากเลยร้านขายส่งอะค่ะชื่อว่าอะไรอะมันอยู่ในเมือง โอ้ยนึกไม่ออก เดี๋ยวนึกออกเดี๋ยวจะพูดจะนึกไปเรื่อย เมโทร เมโทรมันเป็นร้านขายส่งอะ เป็น พ่อทำบุญเขามี เป็นบัตรสมาชิกของที่บริษัทอะ เขาให้มาแล้วพ่อทำบุญก็เลยไปเข้าไปซื้อได้ โอ้เลยไปมา นานแล้วแหละแต่ซื้อมาไว้นานแล้ว ผมไม่คิดว่ามันจะอร่อย แต่ถ้าเอาเห็นเราต้องซื้อมาไว้อีกเวลาใส่มาม่าแล้ว มันอร่อยดี กินเล่นก็อร่อย เราชอบกินสาหร่าย ตอนเด็กอยู่ที่บ้านอะ ต้องซื้อมาแบบเป็นแพ็คเลยนะแล้วมาแกะกินแบบกินสาหร่ายแบบกินสาหร่ายเล่นๆเลยอะ บ้านเราจะมีขายแบบเป็นแผงเลยเนาะ ก็อยากกินเลยวันนี้อยากกินอะไรแบบร้อนๆเลยอะ เลยต้มมาม่ากินดีกว่า เพราะอากาศด้วยอากาศเป็นไงไม่รู้เพราะเมื่อเช้าตื่นเช้ามา ผมก็ทำอาหารเช้าให้ต้มบุญใช่ไหม เราก็ โอ้ยมันแบบแค่ล้างหน้าล้างตัวอะไรเงี้ย แล้วพอ สายๆพอทุกมุนตื่น ผมเปิดซาวน่าไว้ว่าเข้าซาวน่าแบบอากาศมันเป็นยังไงไม่รู้มันเหมือนแบบ ร่างกายมันแบบโหเซ็งมันไม่ค่อยสดชื่นอะไรเงี้ย พอเข้าซาวน่าแล้วแบบเสียเหงื่อไปเออมันก็ดีขึ้นมาหน่อย แบบร่างกายมันไม่ค่อยได้เสียเหงื่อนะ แบบอากาศมันไม่ค่อยดีอะเลยไม่ได้พาทุกคนออกไปเล่นข้างนอกมันฝนตกเกือบทุกวันเลยอะ ไม่มีแดดเลย พอไปรับต้นบุญมากลับมาจากโรงเรียน ส่วนต้นบุญออกไปเล่นนอกต้นบุญก็ไม่ไปเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดี บอกใส่ชุดกันฝนไปเล่นข้างนอกก็ไม่ไป ถ้าไปเล่นข้างนอกโอ้ยแบบได้วิ่งตามมั่งอะไรมั่งเงี้ย ยังไม่ยอมไม่ไปอาทิตย์นี้ไม่ออกไปเล่นข้างนอกเลยไม่รู้ทำไม ออกไปเล่นออกไปเล่นกับย่าแต่ไปแค่แป๊บเดียวไปเล่นแป๊บเดียวไปที่สุสานไปกับย่าที่สุสานไปจุดเทียนที่สุสาน งงอะโทรศัพท์ผมว่าโทรศัพท์ผมเป็นไรวะ มันไม่ค่อยชัดอะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จเราต้องดูแล้วโทรศัพท์เป็นไร อยากกินซุกี้แหละแต่ว่า มันต้องใช้เวลานานจะต้องกวนๆ ก็เลยแบบต้มมาม่ากินแล้วกัน ต้องหั่นไก่ ต้องหั่นผักอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออต้มมาม่าโยนโยนโยนใส่ไป ให้กินเร็วๆ พ่อละมุนไม่อยู่ไงครับถ้าพ่อละมุนอยู่ก็ยังมีคนช่วยดูพ่อละมุนไปละธุระข้างนอก รถเพื่อนที่ทำรถเพื่อน เขาแบบเหมือนแบบว่ามันจอดทิ้งไว้นานอ่ะมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ แล้วพอมันต้องเอาแบตพ่วงไปแล้วก็ ไปช่วยสตาร์ท แล้วก็กลับมาแต่ว่าเมื่อเช้าพ่อทมุนก็ไป วันนี้พ่อทมุน เอาไปธุระข้างนอกทั้งวันเลย วันนี้วันเสาร์เนี่ย ก็เหนื่อยแหละ แต่ว่า ต้องออกไปนะ เพราะว่า จำเป็นก็ จริงๆก็ไม่อยากออกเสาร์อาทิตย์ถ้าพ่อมุนอะ เสาร์อาทิตย์ก็อยากพักผ่อนอะไรเงี้ย เขาก็ทำกับข้าวเย็นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กลับมาก็อุ่นก็กินได้เลย ทำไปเล่นกับต้นบุญไป ตอนเล่นดีๆก็ แบบเปิดกระทะแบบเปิดเบาไฟเบาๆ มันลื่นเขาก็เลยต้องใช้ตะเกียบทิ่มไป มันลื่น ดูดิ เนื้อไม่รู้เนื้อปูหรือเนื้อปูอัดหรือเนื้อแป้งแน่นๆอ่ะเราชอบอันนี้ เราชอบยี่ห้อนี้มาอร่อย มันนุ่มดี เราจะเก็บกล่องไว้ให้ดูว่ามียี่ห้ออะไร เราชอบไปซื้อที่เลเวอร์ คือว่าเลเวอร์ก็น่าจะมีอยู่ยี่ห้อเดียวนี่แหละ แพ็คละประมาณ1ยูโร99มั้ง เราชอบซื้อมาเก็บไว้ เวลาเราไป เลเวอร์นะ เก็บไว้มาม่าต้มมาม่าไว้ยำ พอแช่ตู้เย็นไว้มันไม่เสียอยู่แล้ว ต้มสุกี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเวลา หิวๆที่จะทำกับข้าวก็ เอาออกจากตู้เย็นมาก็เวฟ จิ้มน้ำจิ้มกิน บางทีก็คิดถึงน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มลูกชิ้นที่เมืองไทยแบบว่า เปรี้ยวๆหวานๆที่มันมีแบบ น้ำส้มมะขามอะน้ำจิ้มส้มมะขามอะนะอยากกินแบบลูกชิ้นเงี้ยนะ แต่ขี้เกียจทำก็ จิ้มน้ำจิ้มไก่นะ ครับ ยะคอมทุงบุญเรียกอะ ต้นบุญ ฉี่ราด ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สนะเรียกแม่ไม่ทันเล่นเพลินเนี่ย เพราะว่าเข็ม พอทุนบุญกลับมาพอดี พอทุนบุญซื้อ ขนมมา ขนมนี้มา ขนมนี้มา แล้วก็ นี่มา M&M แล้วก็ นี่อะไรก็ไม่รู้ ขนมเด็กๆแหละ งาน แล้วที่ดีใจที่สุดคืออันนี้ <laughs> บอกว่าอยากกินสตรอเบอรี่ ได้มา2แพ็ค แล้วก็ได้ โดนัทมาให้ต้นบุญ มันเป็นร้านขนมปังในหมู่บ้านไง โอ้โหกี่อันเนี่ย สี่อันเลยนะ พรุ่งนี้เช้าไว้ต้นบุญกินกับขนมกินกับโอวัลติน ให้โอจะกินให้เสร็จ <coughs> เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อโอ้ย บอกว่าขอกินให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุย <laughs> อยากคุยแล้ว แต่มันก็เหลือนิดเดียวละค่ะ บอกว่าขอลาไปแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพ่อต้องบุญงอน อยากคุยกับเขาว่า มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง แค่นี้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ